ก็โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง mark tv w นะครับ
Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
วันนี้เราก็จะมา React ช่อง K2J นะครับ ก็วันนี้เป็นการ Reaction ช่อง K2J เป็นช่องของลูกแคน PS นะครับ ก็ทุกคนมาดูกัน วันนี้เราก็จะมาเปิดนะครับ นี่นะครับ PS K2J vs PS beamx2 แดงเดือดพระนคร มาทุกคนดูกัน มาจิวก่อนทุกคน เขาเปิดเมาส์ด้วยนะครับทุกคน มีคนว่า ดูการตั้งไอวอลเขาเร็วมากเลยครับ อ้าวเน็ตเป็นไร นี่ครับการตั้งไอวอลเขา ครับ ช่อง K2J นะครับ ไปติดตามกันได้นะครับ ยังไม่มีช็อตยิงหัวนะครับ คลิปนี้ถือว่านานนะครับ ไม่ได้ตัดเลยนะครับ มันไม่ใช่ไฮไลท์นะครับทุกคน เป็นคลิปหนึ่งๆนะครับ นี่เป็นไงทุกคน เขาก็ยิงกันยังไม่ได้นะครับ หมดแตกไปคนละ นะครับช่อง K2J นะครับ เมื่อกี้ก็แพ้1เกมครับ นี่ดูจากสเต็ปการตั้งไอบอลตั้งเร็วนะครับ PS Beam ก็เร็วเหมือนกันครับ นี่ดูครับ ต่อคนนี้เขาก็เล่นในคอมปกตินะครับ ดูจากนิ้วก็รู้นะครับ เห็นไหม ทุกคน ดูกันว่าใครจะชนะทุกคน คนดู เจนำนะครับตอนนี้ เอาละครับ ตอนนี้ใครจะชนะ เดือดกันมากครับ สุดสีกันสุดๆเลยครับ เข้าหัวไปเต็มดอกนะครับ เรียกว่าเจ็บหนักกันเลย ตอนนี้กำลังเข้าวงกันแล้ว เอาละครับ ตอนนี้อยู่จุดศูนย์กลางครับ ต่างฝ่ายต่างเอาจริงนะครับ
Thoughts keep running inside my head and I don't know why, but I want me dead. Where's my God? I just need some
ตอนนี้เจ็บครับ
screaming inside my brain.
เลือดเหลือ120นะครับ
I'm praying, my Lord.
ปั๊มยาหรือไม่หรือจะบวกต่อ เลือกที่จะปั๊มยานะครับทุกคน มาบวกกันต่อทุกคน เอาละครับ ตอนนี้เจ็บหนักนะครับ
All your sins and no maybe they can save you, my baby, but you must pay, yeah, oh yeah, yeah.
ดูกันว่าใครจะชนะ
Yeah, she told me to be honest. In my mind, all the time, see the wrong shit, yeah. In my mind, I see the wrong shit. In my conscience, I don't know what love is. Yeah, she told me to be honest.
ครับใครจะหัวแตก
In my mind, all the time, see the wrong shit, yeah.
โอ้โหสูสีกันมากครับทุก คน
In my mind, I see the wrong shit.
วงท้ายแล้วทุกคน
In my conscience, I don't know what love is.
เลือดเหลือ2ทุกคน
I don't play no games, I really do this.
หัวแตกด้วย โอ้โหอย่างโหดเลยครับทุกคนชนะด้วย ก็ช่องนี้ก็มีประมาณนี้นะครับก็อยากให้รีแอคช่องอะไรก็บอกมานะครับเป็น EP 2 นะครับก็โฆษณานี่ไม่เกี่ยวนะครับ ทุกคนก็อย่าลืมไปติดตามช่อง K2J ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์ด้วยครับกดติดตามนะครับ และกดกระดิ่งช่อง mark tv w ด้วยนะครับ ให้ช่องนี้ไปถึง 1,000 ผู้ติดตามด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปด้วยการกดไลค์ด้วยนะครับก็บ๊ายบายครับทุกคน